พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อความรัก สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวร่วมกับองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ผู้ผลิตหนังสือพลังประจำวันได้นำข้อคิดดีๆพระพรจากพระคำของพระเจ้ามาแบ่งปันหนุนใจเสริมเพิ่มเติมความเชื่อความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ให้กับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันครับ รายการนี้ได้มีการเผยแพร่ในช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะครับคุณผู้ฟังสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าห้องชั้นบน หรือว่ารายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตแบบนี้คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะค้นพบในช่อง YouTube โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นั่นเราได้มีรายการอยู่พันกว่ารายการนะครับมีรายการต่างๆที่มีหัวข้อมีข้อพระคัมภีร์ให้คุณผู้ฟังเลือกฟังได้อย่างมากมายที่หัวเรื่องต่างๆไม่ซ้ำกันเลยครับคุณผู้ฟังครับขอเชิญคุณผู้ฟังเข้าไปเลือกฟังกันดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลทันทีที่มีการเผยแพร่รายการใหม่ๆเป็นประจำนะครับคุณผู้ฟังครับทางเราหวังว่าพระพรของพระเจ้าที่ท่านได้รับนั้นจะเป็นการถวายเกียรติยศแด่พระองค์ที่ให้ประชากรของพระองค์รักในการสะสมศึกษาพระคำของพระเจ้ามากยิ่งยิ่งขึ้นครับอย่าลืมช่วยแบ่งปันเผยแพร่ให้กับผู้คนที่ท่านคิดว่าเขาต้องการรับคำสอนรับการเรียนรู้พระคำของพระเจ้าให้มีโอกาสรับพระพรของพระเจ้าไปพร้อมๆกับท่านด้วยนะครับ และช่วงนี้ผมจะขอถือโอกาสขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเราด้วยดีเสมอมาพร้อมกับได้มีส่วนสนับสนุนถวายทรัพย์เพื่อโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในการดูแลเด็กๆในโครงการครับตอนนี้เราก็มีเด็กในโครงการทั้งหมด70กว่าคนนะครับขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับกำลังใจได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องทำให้เราสามารถเลี้ยงดูเสริมสร้างความเชื่อชีวิตให้กับเด็กๆเหล่านี้มีอนาคตที่วางรากฐานบนความรักของพระเจ้าที่เราแบ่งปันผ่านโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์โดยการสนับสนุนของพี่น้องที่รักพระเจ้าทุกๆคนนะครับซึ่งนั้นก็มีส่วนในการช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเด็กๆที่เราสร้างเขาขึ้นมาด้วยความรักของพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษากันต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับวันนี้มาถึงพระธรรมเอเฟซัสในบทที่4แล้วครับเราจะมาศึกษาด้วยกันในหัวข้อที่ใช้ชื่อว่าเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อความรัก ซึ่งพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้จะเน้นถึงชีวิตของคริสตจักรพระกายของพระเยซูคริสต์ในการที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความรักที่ผูกพันมาจากพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นศีรษะของพระกายนั้นซึ่งเป็นศีรษะของคริสตจักรนั้นซึ่งก็จะมีหน้าที่บทบาทหลายอย่างมีกระบวนการมากมายที่อาจารย์เปาโลได้เขียนเอาไว้เป็นพื้นฐานให้พี่น้องร่วมความเชื่อนั้นมีโอกาสดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างถูกต้องอย่างเป็นระเบียบแบบแผนตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานให้มานั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับและมีพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับที่ผมจะขอยกมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังฟังเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาในพระธรรมเอเฟซัสด้วยกันนะครับซึ่งพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงการที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตจากชีวิตเก่ามาสู่ชีวิตใหม่โดยอาศัยพื้นฐานความรักและพื้นฐานแบบอย่างจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนั้นมาจากพระธรรมโคโลสีในบทที่3นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อที่12เป็นต้นไปนะครับมีเนื้อความดังนี้ครับ เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตาใจปราณีใจถ่อมใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นาน จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ และจงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองจิตใจของท่าน พระเจ้าทรงเรียกท่านไว้ให้เป็นกายเดียวด้วยเพื่อสันติสุขนั้น และท่านจงมีใจกตัญญู จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า และเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยกายก็ตาม จงกระทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้า และขอบพระคุณพระบิดาเจ้าโดยพระองค์นั้น คุณผู้ฟังครับเนื้อหาในพระธรรมของพระเจ้าที่ผมได้อ่านผ่านไปนะครับเป้าหมายสูงสุดนั้นก็คือให้พี่น้องสามารถที่จะมีชีวิตที่เป็นเหมือนกายอันเดียวกันเพื่อที่จะนำสันติสุขของพระเจ้าที่ได้รับนั้นก่อร่างสร้างกันขึ้นด้วยความรักของพระเจ้าโดยมีสันติสุขของพระคริสต์ควบคุมครอบครองในจิตใจนะครับเพราะว่าถ้าปราศจากความรักของพระเยซูคริสต์แล้วนะครับคนที่มาจากพื้นเพที่แตกต่างกันมาจากภูมิหลังมาจากพ่อแม่ที่แตกต่างกันเนี่ยจะมาอยู่รวมกันนั้นเป็นไปได้ยากจริงๆคุณผู้ฟังครับการที่จะนำคนหลายๆคนหลายๆความคิดที่มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันมากมายนั้นมารวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งในพระคำของพระเจ้าว่าให้เป็นเหมือนร่างกายเดียวกันเป็นชีวิตเดียวกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่โดยความรักโดยสันติสุขโดยพระพรของพระเจ้านั้นสามารถทำได้ครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกว่าให้เราสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ของพระเยซูคริสต์คุณผู้ฟังครับเห็นไหมครับความรักของพระเจ้าจะกระทำทุกสิ่งให้สมบูรณ์ได้ให้ความแตกต่างของผู้คนที่เกิดขึ้นนั้นสามารถหลอมรวมเป็นกายเดียวกันโดยมีความรักของพระเยซูคริสต์ผูกพันทุกคนเอาไว้ครับ และสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษากันในหัวเรื่องเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อความรักนั้นมาจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่4เราจะอ่านตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ6นะครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ1ถึงข้อ6มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าผู้ถูกจำจองเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับพันธกิจอันเนื่องจากการทรงเรียกท่านนั้น คือจงมีใจถ่อมลงทุกอย่างและใจอ่อนสุภาพอดทนนานและอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก จงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้นด้วยสันติภาพเป็นพันธนะ มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียว เหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่เนื่องในการที่ทรงเรียกท่าน มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียว บัพติศมาเดียว พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของคนทั้งปวงผู้ทรงอยู่เหนือคนทั้งปวงและทั่วคนทั้งปวงและในคนทั้งปวง คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ1อาจารย์เปาโลเริ่มต้นชัดเจนนะครับว่าตัวท่านเองนั้นเป็นนักโทษเป็นผู้ที่ถูกจำจองเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์ซึ่งอาจจะกล่าวได้อีกแบบหนึ่งว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าเหตุที่ท่านถูกจำจองติดคุกอยู่ในเวลานี้ก็เพราะท่านกระทำถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เพื่อเห็นแก่พี่น้องผู้เชื่อทั้งหลายนะครับ และสิ่งนี้ก็เป็นการยืนยันอีกประการหนึ่งด้วยนะครับว่าการที่อาจารย์เปาโลต้องติดคุกต้องทนทุกข์ทรมานในขณะนี้ไม่ได้มีส่วนมีผลกระทบต่อแผนการทรงไถ่แผนการแห่งแผ่นดินของพระเจ้าให้ล่าช้าลงหรือต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะครับแต่สิ่งนี้กำลังยืนยันให้เรารู้นะครับว่าแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับเราเพื่อแผนการของพระเจ้านั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตให้สมกับการทรงเรียกของเราดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าเพราะสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราแล้วไม่ใช่กระทำเพื่อให้ได้รับการทรงเรียกนั้นนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างคำว่าพระคุณหรือกระทำด้วยผลงานของตัวเองระหว่างความมั่นใจที่มีสันติสุขกับความไม่มั่นคงที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ คุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโลได้ใช้คำว่าวิงวอนให้พี่น้องนั้นดำเนินชีวิตให้สมกับพันธกิจอันเนื่องจากการทรงเรียกนั้นคำว่าวิงวอนในที่นี้มาจากคำภาษากรีกที่แปลว่าเรียกให้มาอยู่เคียงข้างกันและเป็นการขอร้องอย่างจริงใจ เป็นการเตือนสติและเป็นการหนุนใจใครที่ทำสิ่งใดดีแล้วก็ให้ทำดีต่อไปใครที่ยังทำไม่ได้ก็ประคับประคองอุ้มชูให้ทำกันต่อไปซึ่งวิงวอนให้กระทำสิ่งต่างๆนี้ด้วยจิตใจที่ประกอบด้วยความรักด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งจะสำแดงผลออกมาเป็นผลของพระวิญญาณตามที่ได้บันทึกเอาไว้ในพระธรรมกาลาเทียบทที่5นั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับและชีวิตของคริสเตียนที่มีความเป็นเอกภาพที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นไม่ใช่เป็นทางเลือกที่เราจะเลือกได้นะครับเราไม่เพียงแต่จะต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับข่าวประเสริฐที่เราได้รับเท่านั้นแต่เรายังคงจะต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องเป็นไปตามพระลักษณะของพระเจ้าผู้ทรงเรียกเรา พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณนั้นทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นพระกายของพระองค์คือคริสตจักรก็ควรจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยนะครับเหมือนในพระคำของพระเจ้าที่ได้บอกเอาไว้ว่าจะต้องมีความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวนั่นหมายความว่าจะไม่มีเอกภาพใดๆเกิดขึ้นถ้าหากเราไม่มีความจริงแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่ผูกพันเราด้วยความรักที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับและหนุนใจคุณผู้ฟังทิ้งท้ายวันนี้ด้วยว่าขอพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตให้สมกับการที่เราได้รับการทรงเรียกมาสู่ครอบครัวของพระองค์ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาชาวคำพันพวน ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์ ฤดูเวลาไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดาราดาวัน จันทรพามอนไป กษา ข้างหน้าป่าไม้ใหญ่น้อยรวมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงรักเมตตา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรง สัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าทรงยกโทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิต อยู่ไกลทรงช่วยแนะนำ คำชูกำลัง ให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะ นับได้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ แก่ข้าพระองค์